สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ องค์กรที่ผลิตและพัฒนากำลังคนอย่างมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนของประเทศและภาคเอกชน การศึกษาระบบทวิภาคี ถือเป็นการจัดการศึกษาวิชาชีพ เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษา สถาบันการอาชีวศึกษา กับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐ ในเรื่องการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยผู้เรียนใช้เวลาเรียนรู้ เนื้อหาวิชาการในสถานศึกษา และฝึกประสบการณ์ภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ เพื่อให้การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เป็นไปตามกรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงประกาศมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นแนวทางให้สถานศึกษา สถาบันการอาชีวศึกษา จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีอย่างมีมาตรฐาน ตามมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกำหนดให้มีระยะเวลาการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ไม่น้อยกว่า สอง ภาคเรียน หรือ หนึ่ง ปีการศึกษาของหลักสูตร หรือมีระยะเวลาการฝึกอาชีพเกินกว่าที่กำหนดไว้ โดยพิจารณาร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการ ทั้งนี้ผู้สำเร็จการศึกษาต้องมีคุณภาพตามที่กำหนดในประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องกรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาแห่งชาติ และสามารถปฏิบัติงานตามสาขาวิชาชีพได้ทันที
สถานศึกษา สถาบันการอาชีวศึกษา และสถานประกอบการ ร่วมกันจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยมีวัสดุ ครุภัณฑ์ พื้นที่ และอุปกรณ์การศึกษาสำหรับผู้เรียนอย่างเพียงพอ ต่อการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอาชีพ จัดการเรียนในสาขาวิชา ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ สัญญาการฝึกอาชีพ แผนการเรียน แผนการฝึกอาชีพ และแผนการนิเทศร่วมกัน กำกับติดตามและประเมินผลการฝึกอาชีพ ร่วมกันประชาสัมพันธ์ การจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบอย่างทั่วถึง ภาคส่วนสถานศึกษา สถาบันการอาชีวศึกษา ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากผู้บริหารและบุคลากรในสถานศึกษา จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ครูผู้สอนวิชาชีพไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ต้องได้รับการพัฒนาวิชาชีพ ไม่น้อยกว่า แปดสิบ ชั่วโมงต่อคนต่อปีการศึกษา จากสถานประกอบการที่ร่วมกันจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ครูนิเทศต้องผ่านการอบรมหลักสูตรการนิเทศการฝึกอาชีพ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือหน่วยงานที่ได้รับรองมาตรฐาน ครูนิเทศมีหน้าที่นิเทศตามแผนการฝึกอาชีพ นิเทศภายในประเทศอย่างน้อย สาม ครั้งต่อภาคเรียน ต่างประเทศอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อภาคเรียน หรือมอบหมายให้ภาคีเครือข่ายในต่างประเทศเป็นผู้นิเทศแทน โดยการนิเทศในต่างประเทศนั้น ต้องได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจตามระเบียบก่อนการเดินทาง การนิเทศทั้งในและต่างประเทศ มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และรายงานผลการนิเทศต่อผู้บริหารตามลำดับขั้นอย่างเป็นรูปธรรม ชั่วโมงนิเทศการฝึกอาชีพ ให้ถือเป็นชั่วโมงการสอนปกติ สามารถเบิกจ่ายค่าสอนเกินภาระงาน และเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการได้ตามระเบียบ ภาคส่วนสถานประกอบการที่จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ต้องจัดให้มีครูฝึกในสถานประกอบการ หนึ่ง คน ต่อผู้เรียนระดับปวช และปวส ไม่เกิน สิบ คน และครูฝึก หนึ่ง คน ต่อผู้เรียนระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยี หรือสายปฏิบัติการไม่เกิน แปด คน ครูฝึกต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบห้า กำหนดให้มีผู้ประสานงานและผู้ควบคุมการฝึกอาชีพ พร้อมทั้งจัดให้มีสวัสดิการ และหรือเบี้ยเลี้ยงที่เหมาะสมให้กับผู้เรียนตามข้อตกลง ทั้งนี้สถานประกอบการต้องออกใบรับรองการฝึกอาชีพจากสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐที่ผู้เรียนได้ไปฝึกอาชีพด้วย
การผนึกกำลังความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาประเทศ และพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ เป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทรงพลัง ผลักดันและก้าวไปข้างหน้า เพื่อผลิตกำลังคนอาชีวศึกษา ให้เป็นฝีมือชน คนสร้างชาติ ด้วยมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี ภายใต้การกำกับดูแลของ ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา